โอ้หล่อมาก
ได้ไหมคะ
มันสะท้อนค่ะทุกคนกดไฟแล้วก็
ไม่มีกระจกนะมันสะท้อนนะ
โชว์
ขอโทษค่ะ มาชวนชวนข้างหลัง
ไปไหนล่ะ
มานี่หน่อยคุณน้า เขาเขียนว่าอะไรอ่ะ โอเค
เขาเขียนบอกแฮชแท็ก
คือเตรียมคำไว้แล้วค่ะเตรียมคำไว้แล้ว
กระเป๋าเฉยๆมันอยู่ตรงนี้
แต่จะเห็นไหม
那个九哥还没有进，应该来吧。
เขาจะเห็นไหมอ่ะ คือคำโอ๊ยมือสั่นแล้วค่ะเขายังไม่เห็นเลยนะคะ โอ้ยสวยมาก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  โอ้ไฟสะท้อนแรงเกิน มันเห็นดีไหม ไม่เห็นของมึงเลยเหรอได้กูเปลี่ยนกันได้ไม่ดีค่ะ จะไม่ยอดท้อรอตอนสัมภาษณ์ โอ้แรงเกินแรงเกิน เอาไปไปไปไหน เดี๋ยว ก้าวมอง จะร้องไห้แล้ว เข้าใจกูเข้าใจกูเป็นอะไรกู ครบแล้ววันนี้ ไปไหนจ๊ะ มีของพีพีด้วยนะพี่พีจะเห็นของเราไหม เร็วๆไปตกให้กูหน่อย เดี๋ยวเราของ หรือว่าสีเหลืองฉันมันเด่นเกินใช่ไหม มันจะเด่นแหละเขาเห็น
จิ้มแก้ม
หันไป
จิ้มแก้ม จิ้มแก้ม ไม่ทำ
น่ารักมาก น่ารักมาก
เขามองไม่เห็น
เขามองไม่เห็น โอ้ได้เหมียวกูมาก มีแต่ส่งจุกอะแต่เขาไม่เห็นเลยอะ
มันไม่โดน
ได้ดิ ฉันมีได้ค่ะมาสิคะ
เขาจะเห็นกูว่าเขาจะทำแล้ว
เขาว่าเรา
ไม่ถ่ายทีวีเลย คุณเป็นอะไรของคุณเนี่ย